ขึ้นมาณโอกาสนี้บนเวทีนะและขอเรียนเชิญปิดท้ายนะคะท่านผอเปรมระดานกแก้วท่านผอโรงเรียนวัดดอนแสลบได้กล่าวรายงาน การจัดงานในครั้งนี้ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านขึ้นสู่เวทีค่ะ
อ้าวถ่ายถ่ายถ่ายอ้าว ถ่ายแย่งกันเลย
เราก็จะถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวนะคะที่ข้างเวทีนะคะที่ป้ายโรงเรียนก็ได้ ค่ะขอเรียนเชิญนะคะขอเรียนเชิญคณะผู้นำชุมชนทั้งสี่ชุมชนนะคะ แล้วก็คณะกรรมการการศึกษาโรงเรียนดอนแสลบขอเรียนเชิญท่านผอเปรมระดานกแก้ว รองผู้อำนวยการกองศึกษาเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยขอเรียนเชิญท่านนายกพระสิทธิ์ประกอบธรรมนะคะอ่าตำแหน่งของโรงเรียนเราคือนายกสมาคมชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนวัดดอนแสลบตำแหน่งทำหน้าที่การงานคือนายก องค์การบริหารส่วนตำบลดอนแสลบค่ะ
ย่า
ค่ะ
คุณน่าเอาตะกร้าใบหนึ่งเวลาผู้ถือจะตังใส่ได้งั้นถ้าไม่มีที่ใส่
ปรบมือต้อนรับท่านนายกพระสิทธิ์ประกอบธรรมค่ะ
มองกล้องนี่นะครับ
เอาไปตั้งเยอะขนาดนี้
มาหมดแล้วเอ่ย
พอ พอครับ
เอาคณะกรรมการค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญ
หนึ่ง
ขอเรียนเชิญนายก
ต้นข้าวตอนนี้กระแส
สอง
ค่ะเร็วๆเลย
แรงนะ
ค่ะ
ท่านรองเตรียมไอ้นี้มาเลยค่ะ
เพราะว่าผมลงไปเป็นหมื่นหมดเลยอะ
เตรียมพลุมาด้วยนะคะ
เออต้องมาถ่ายตัวจริง
ต้นข้าว
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเปรมระดานกแก้วค่ะ
เอาไหนล่ะทำไมเป็นนู่นไปนี่งงหมดเลยเนี่ยถ่ายไม่ถูกแล้ว
เนี่ยมันเนี่ย
มาด้านนี้แล้ว
เจ้าหน้าที่ฝ่ายเตรียมกระดาษเอกสารนะคะ
ข้าวเอ้ย
ต้องจัดแถวเรียงต่อเนี่ยนะลำหนัก
ใช่เขาไม่มีคนจัดไงตอนจริงมันต้องจัดอย่างนั้นแหละ
เออเลยงงหมดเลยกลับซ้ายกลับขวาเลยงง
คนไทยงง
ผมถ่าย
อากาศร้อนนะเหงื่อแตกแล้วนะหา
โอ้โหตอนลูกหลานสาวเนี่ยโอ้ยเอามาอีกแล้วเอามาแล้วมาอีกแล้ว
อ้าว
ถ่ายไม่ถูกเลยอะอ๋อมันไม่ได้อ๋อแต่แฟนคลับเยอะจริง ๆ เลยเนี่ย โอ้โห มาตั้งสองพาสามพามาเนี่ยมาไกลมากเลยมาเนี่ยมาต้องต้องเข้าอีกตรงอยู่มุมไหนละมามุมนี้เอาโอ้ถ่ายไม่ถูกเลย มามุมไหนอะเอา
ไปไปผมได้ให้ไป
เอาถ่ายให้ให้ให้ถูกแนวงงแล้ว บังบังหมดถ่ายไม่ได้เลยเนี่ยอ้าวมาทางนี้ละเอาหันหน้าตรงนี้มาทางนี้แล้ว
หลักไปเถอะล่ะ
หันไม่ถูกเลยเนี่ย คนถ่ายก็ถ่ายไม่ถูก อะไปด้านนู้นเนาะเฮ้ยถ่าย พอกินไปด้านนี้มาหันทางนู้นอีกแล้วงง
เดี๋ยวผมได้หายดีดูในนี้
อ้าว
ใครได้อะเซลฟี่เลยอะ
อ้าวโอ้ยงงแล้วถ่ายด้านไหนไปเนี่ย
คุณแม่
มามามาถ่ายรวมกันเลย มา มาน้องต้นข้าวมา
ให้คุณครูทายหน่อยครับ
ไปทำงานต่อแล้ว
เดี๋ยวคุณครูจะไปทำงานต่อครับ
มาด้านนี้ละอ่าด้านนี้ด้านนี้
หนึ่งสองรูปนะครับหนึ่งสองผม
เหงื่อแตกแล้วเรา ซุปตาซุปตาอย่างนี้แหละซุปตา
สองหนึ่งสองเว้ยไม่เร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะจุดแล้ว
แม่ต้องถาม
ตั้งจุดขึ้น
ถามสิอย่าเพื่อไม่สวยเรา
รัวเลย
รัวเลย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 
เดี๋ยวของของเขาไม่ได้
เอา
เอาครูเอ็มมาท่ายก่อนครู
เอาเอามาทางนี้แล้ว
หนึ่งสองหนึ่งสองค่อยลุ้นครับ
เอาเอาบังบังบัง
หนึ่งสอง
เอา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 
ต้องให้ครูเอ็มแล้วเนี่ย
เอา
หนึ่งสอง
เอาเอาหนูมาทางไหนเอามาทางนี้แล้ว